บรรยากาศ
เขาเดียว
ส่งเที่ยว รับเงินครับ
เดี๋ยวรอบเลย
เอ้ยเดี๋ยวว่าไปซื้อก็ได้หรอก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยว
<laughs>
อย่ามาช่วยนะเพื่อน
นี่ครับ ทีมงาน
เหลือสามสิบเที่ยวมันแล้ว
ท่านรองสุทัศน์ครับ
ลามือจะได้เขาก็ปิดเกมได้ง่ายออกจากนี้
เนี่ยผมเป้าแล้วผมยันนะ
อืม
มาแต่เช้า
อืม
เล็กมันเล็กกว่า
อืมมึงก็ขึ้นน้ำพวกกูน้ำแน่พวกกูร้อนพวกกูไปเสียวเลย
นี่บ่
นี่ครับผู้
เป่าให้มันแล้ว
ผู้อาวุโส
ไปยังตารางเนี่ยไปกาดมาแต่พุ่นเด้อ
เป๋าตุงเนาะมื้อนี้เอ
ครับพอ
เดี๋ยวผมยัน
้ย
ได้ใช้อยู่ครับมื้อนี้
เออ
ครับ
แล้ว
หมานหมานหมาน
หมานหมานโอ้ให้มันหมานจังซี่กูหลอบกูหลอบเด้อเนาะ
ทีนี้ฮะเขาเกี่ยวไข่อยู่แล้ว นอนอยู่
โอ้
อืม
ตะวันยี่สิบห้าด้วยครับ ตะวันยี่สิบห้า
แม่นแม่นยี่สิบห้า
อ่า
เช็คเที่ยวรับเงินครับ
โอ้งานทันร่องคือไรนะแต่ว่าเรียนเรื่องทันร่องเป็นเวลาไหม
จั่วจั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเปียกฝรั่งด้วยนะครับ เปียกฝรั่งย่างเดี๋ยวนี้เนาะ มันบอก
เท่านั้นตัว
เท่านั้นตัวแม่นแม่นแม่น
ผมโอนเลยเดี๋ยววันไหน
ไปยี่สู้
อะไรบ้าง
ขอเรียนงานเงินเส้นไว้หาสิบสี่เที่ยวว่าจะเชี่ยเงินอยู่แต่เขานัดมื้อนี่แหละว่าสิ้นเดือน
ได้ เดี๋ยว
อืม สร้างแม่นดอกอยู่ไกลบ้าน
เอาใบเลขบัญชีบิ๊กก็ได้
ครับ
เดี๋ยวค่าถ่ายคลิปอยู่นะ
ครับ
<laughs> โอ้เงินมาแสนหนึ่งบ่พอเดียวนี่ป๊าดโถเงินสดแสนหนึ่งบ่พอว่ะ
เอาก็ได้ผู้ละสี่หมื่นเนาะ
ปาดโถปาดโถ โอ
สี่หมื่นห้าหมื่น้เนาะรับ กำลัง
แต่ปาหนูผู้เดียวก็ฟาดเข้าไปเท่าไหร่ก็
ห้าห้าหมื่นสาม
แม่งมีพ่อเขาเอ้ยเอาไปไว้ไสเนาะเงินบาดนี้ โอ้ย
ให้เมียน้อยแหน่ให้เมียใหญ่แหน่ไปซะละ
สบายใจเลยครับเนาะ ปวดอ่ะโอ้
คนหลายเมีย
ย
หาพันสองนี่นะครับเป็นปะ
แม่นบ่
สองคนน่ะ
ยี่ยี่สิบหกเที่ยว
ผมเลยยี่สิบเจ็ดผมเลยยี่สิบเจ็ด
เออ
ยี่สิบหกบวกยี่สิบเจ็ด
ไม่ใช่ยี่สิบห้ามันปะ
แม่น
เป็นห้าเอ้ยห้าสิบสองเกี่ยวไหมครับอ่ะ
ห้าสิบสองเที่ยว
ยี่สิบหกบวกยี่สิบเจ็ดเป็นห้าสิบสาม
ลบอันนั้นก่อนนะครับอ่ะ
ลบสองพัน
เดี๋ยวลบสองพันได้หรอ
อืม
โอนให้บิ๊กเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอน ลบพันหนึ่งผมเดี๋ยวเงินสดไหนครับ ลบสองพันหนึ่งสอง
แย่งหน่อย
อืมนี่ครับ
แย่งหน่อยเอาเงินสดเลย โอ้ยแต่สิบ่มีเงินซื้อเบียร์
สี่พันสองนะครับเป็นปะ
<laughs>
จกแต่เงินสดไรบ่มีเงินซื้อเบียร์เลย
บัญชีไปครับอ่ะ
ขี้
ไอ้บัตร
ขี้บิ๊กเลย โอ้พวกนี้คือทางจุ๋ยอยู่พุ่นเนาะ
อันนั้นเจ็บชิงดอกอันนั้นเจ็บชิงดอก
อันนี้ได้จากหมื่นนี่ได้จากหมื่นนี่
เจ็บจริง
โอ้
ได้
ย
โอ้ยสามพันเลย
หมื่นหนึ่งสองหมื่นห้า
ได้หมื่นหนึ่งสามหมื่นห้า
โอ้ ธรรมดาธรรมดา ยามมันหาได้มันก็ได้อยู่ดอกอืมคันนี้ก็ซ่อมหนักคือกันเดือนนี้ <laughs>
จังว่าไปจังหวะ
ตีกลมๆสี่หมื่นเหลืออีหนูแดงผมอ่ะ
ได้อยังหัว อืม
<laughs> ได้อยาหัว
อืมยามเจ็บแล้วอย่าให้
ยามเจ็บแล้วอย่าให้ธรรมดาดูแลกันไปเอา
เอาคือเขาไม่ได้
ครับผม นี่ครับเอาไว้ที่สะก่อนครับ
ให้มันอีกดิ ให้มันอีกเลย
เดี๋ยว
อันนี้ป่ะ
ขออนุญาตรับเงินให้เฒ่าแก่ก่อนนะครับ รับเงินจากเฒ่าแก่ก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ทีม ทีมงานนี่จวด
อันนี้อันนู้นมาป่ะ
คันผู้ใดมีงานเรียกได้ครับ กับเมียบ้านเด้อบอกเลยเดี๋ยวไปจวดให้
เอาแล้วด้วยครับ
ครับผมครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ
ไปสู้ได้เท่าไหร่ก่อน
สองพันแปด
มันซื้ออหยังก่อนของเขา
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ได้ยินบ่ล่ะ